ภูมิปัญญาไทย ผ้าขาวม้าจังหวัดราชบุรี เป็นผ้าพื้นเมืองและเป็นเครื่องนุ่งห่มคู่กายคนไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณ เนื่องจากผ้าขาวม้ามีประโยชน์ใช้สอยมากมายหลายด้าน อาทิ ใช้นุ่ง ใช้โพกหัวกันแดด ใช้ซับเหงื่อ ใช้คาดเอวแทนเข็มขัด ใช้ผลัดผ้าเวลาอาบน้ำ ใช้ทำเปลให้เด็กนอน และยังมีประโยชน์อีกมากมาย ภูมิปัญญาไทย ผ้าถุงจังหวัดปัตตานี ผ้าถุงหรือผ้าซิ่น นับเป็นเครื่องแต่งกายชนิดหนึ่งที่อยู่คู่กายชายหญิงชาวไทยมาช้านาน ตั้งแต่สมัยล้านนา และนิยมใช้เรื่อยมาตลอดสมัยสุโขทัยและกรุงศรีอยุธยา จนกระทั่งถึงสมัยปัจจุบันนี้ การแต่งกายของผ้าซิ่นหรือผ้าถุงนั้น หญิงไทยสามารถสวมใส่ได้ทุกโอกาส เช่น สวมใส่อยู่บ้าน ใส่ไปตลาด ใช้ผลัดผ้าตอนอาบน้ำ รวมถึงการนุ่งไปวัดหรือสวมใส่ในงานประเพณีสำคัญต่างๆ
กับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง ที่นี่คือโลกอีกใบ ที่นี่จะไม่มีใคร แค่เธอกับฉันที่รู้ว่าโลกนี้เป็นยังไง ทำทุกวันที่มีงดงามด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทาง แค่เธออยู่ข้างๆ ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้ถนนคือฉันสวยงาม ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง ทำทุกวันที่มีงดงาม ด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทาง